สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ก็จะเปิด EP นะครับเทรดหุ้นอเมริกานะฮะทำคลิปให้ท่านชม เป็นประจำนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือ ผมเริ่มมี การปรับเวลานอนที่มัน สอดคล้องกับช่วงเวลาที่ตลาดอเมริกาเปิด ช่วงท้ายพอดีนะครับ ก็เลย ผมจะมีเวลา ช่วงท้ายตลาดอเมริกามาสักชั่วโมง ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับ ก็เลยอาจจะมีการโฟกัสกับ หุ้นอเมริกามากขึ้นนะครับ ก็เลยจะทำคลิป ลงช่อง CryptoZyo นี้ให้ชมกันนะครับ ก็วันนี้จะเริ่มต้นด้วยการถ้าจะหาหุ้นอเมริกาเทรดนะ ผมจะเน้นเทรดนะครับ ไม่ลงทุนก็เทรดก็ผมจะใช้หลักการของ CANSLIM นะครับ โดยการใช้เส้นค่าเฉลี่ยเป็นตัวช่วย คือ ใช้เส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็ฐานราคานะครับ price pattern นะที่เขียนในหนังสือเล่มเขียวกับดำนะครับ ถ้าเราจะหาหุ้นของ CANSLIM เนี่ยหาจากไหนก็ Twitter นะครับ Twitter มีมากมายนะครับ ผมก็จะพยายามนะครับ มันก็จะมีทวีตของคนที่เขาทำงานอยู่ IBD นะ IBD ก็คือว่าเป็น บริษัทที่ เรียกอะไรเป็นโบรกเกอร์ เป็นทั้งคนขายข้อมูลนะ แล้วก็เป็นบริษัทของปู่โอนิวครับ ผู้ล่วงลับไปนะฮะ เขาก็มีทีมงานครับ IBD ที่ เอา CANSLIM มาใช้ครับ แล้วก็เขาก็จะมามีการแนะนำหุ้นนะ นำหุ้นที่น่าสนใจนะอย่างเช่นคุณ เอ็ดคาสันก็จะบอกหุ้นนะเทสลาหุ้น Microsoft BYD อะไรเงี้ยครับ หน้าที่เราก็คือก็ต้องไปหามานะครับว่ากราฟมันเป็นยังไงนะ แล้วก็อาจจะดูจากที่เขาโพสต์อะไรครับว่าทรงมันเป็นยังไงก่อนนะเช่นว่าดูกราฟไม่ทรงทรง มันวิ่งทะลุฐานไปไกลหรือยังอะไรเงี้ยหรือว่า ยังอยู่ในฐานที่น่าสนใจอะไรเงี้ยก็เป็น แนวทางในการที่เราไปใช้นะคือ จะดูกราฟ ก็ได้ครับ หรือจะเอาชื่อหุ้นไปเปิดกราฟเองก็ได้เช่นกันนะครับ ด้วยความที่ผมเทรดอยู่ใน แพลตฟอร์ม etoro นะครับ ผมก็จะใช้ ของ etoro เป็นหลักนะครับ อย่างเช่นจะไปดูกราฟเลยนะ เริ่มนี้นะ อย่างล่าสุดนี้ผมก็มี CBNA ที่เป็นหุ้นผู้ชนะผมนะ เมื่อกี้เขาบอกหุ้นอะไรบ้างเอ็ดคาสันนี่บอกเทสลาใช่ไหม ก็ เปิดกราฟดูครับนะเทสลา นะครับ กราฟ ก็จะ นี่ครับมันก็มีการ วิ่งขึ้นนะครับ วิ่งขึ้นฐานราคาจริงๆมันก็ถ้าจะ บอกว่ามันยังอยู่ในฐานก็ได้นะเพราะว่าระดับเนี้ย284 ก็ยังข้ามไม่ได้นะถ้าข้ามได้ก็ถือว่า ทะลุฐานแต่ว่ามันเป็นฐานที่ค่อนข้างจะ หลวมๆหน่อยนะแบบนี้หลวมๆหน่อย <coughs> เป็นผมจะชอบซื้อโซนเนี้ยโซนเส้นค่าเฉลี่ยนะ คือ ถ้ามันลงที่อันนี้ผมให้เป็นเส้น21วันไงลงมาเส้น21วันนี้ผมว่า หุ้นมีโมเมนตัม21วันจะเป็นอะไรที่เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญสำหรับหุ้นอเมริกานะผมก็ซื้อตรงนี้ฮะเนี่ย เมื่อกี้บอก MSFT นะ MSFT Microsoft ใช่ไหม Microsoft นี่ก็ ผมไปดู Pro Chart เดี๋ยวไหม Pro Chart นี่ อ๋อ มัน ไม่มีเส้นค่าเฉลี่ยว่าขี้เกียจตั้งเลยนะผมเอาธรรมดาแล้วกัน Microsoft นี่ก็ <coughs> กำลังทะลุฐานนะครับฐานราคานี่น่าสนใจนะ น่าสนใจ แต่ว่าไปแล้วนี่ถ้าให้ผมซื้อผมจะซื้อตอนที่มันข้ามนี่ได้ทีนึง350นะ ข้ามได้จะซื้อเพราะว่า มันมีแท่งปฏิเสธนะครับปฏิเสธตรงนี้ปฏิเสธ all time high นะ ถ้ามันเคลียร์ได้ก็แสดงว่าน่าจะไปต่อเพราะมันก็มีฐานราคาตรงนี้อยู่ที่แสดงว่ามันมีการสะสมนะถ้ามันทะลุได้ก็แสดงว่าสะสมข้ามได้ก็จะไปต่อไงนะฮะนี่เป็นไอเดียเนาะ อีกคนหนึ่งที่ผมว่าดีคือคุณจอห์นบอยค์นะฮะ จอห์นบอยหรือจอห์นโบอิกอะไรก็ตามเนี่ย จอห์นโบอิกเนี่ย เขาก็จะเอากราฟนะเอากราฟที่มาจาก เว็บ ไม่แน่ใจว่าจากเว็บไซต์ IBD นะครับของ IBD นะเอากราฟให้ดูว่ากราฟไหนที่เป็น leader เป็นผู้นำนะ เราก็เอาไปค้นได้ครับเช่นว่าเนี่ย นี่เป็น CELH นะครับก็เป็น CELH เนี่ยก็จะมีพวกนี้นะ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นผู้นำนะเพราะว่าวิ่งตั้งแต่ระดับ 94 แล้วก็ข้าม all time high ได้เนาะนี่ฮะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับว่า พฤติกรรมมันนะครับจะมีความคล้ายนะมันลงมาเด้งด้วยเส้น21วันฮะเนี่ยจุดซื้อที่ดีมากครับของอเมริกานะถ้าอยากเทรดนะเนี่ย คือการเทรดนั้นจำไว้เสมอว่า คุณต้องเทรดตามเทรนด์นะครับ ตลาดรวมหนึ่งละมาตลาดรวมเป็นขาขึ้นแล้วก็หุ้น เป็นเทรนด์ขาขึ้นแหละครับซื้อตอน buy on dip จะมีความได้เปรียบแล้วก็มีความ แม่นยำมีเขาเรียกว่า bat average คือว่ามีความแม่นยำในการตีสูง สูงสูงกว่าสภาพตลาดที่มันแย่ๆนะครับเนี่ย21วันเนี่ยซื้อปักนี่ก็ได้แล้วครับ มีอะไรนะตรงไหนALGM ALGM ส่วนใหญ่ก็ใน etoro จะมีนะครับแต่ว่ามีไม่ทุกตัวนะอันนี้ก็ต้องอันนี้ ต้องเลือกตัวที่มีนะ ผมเงินไม่เยอะครับผมต้องเลือก แพลตฟอร์มที่มันไม่ แพลตฟอร์มที่ มันเหมาะสมกับเงินเราอะนะ ตอนนี้ผมมองว่า มันก็ไม่อยู่ใน setup ที่ผมใช้ผมเลยก็ข้ามไปตัวนี้แล้วก็รอดูว่าถ้ามันย่อมาเส้น21วันค่อยว่ากันอีกทีนึงเนี้ย ก็ข้ามไปเนี่ยCFLT นะฮะ CFLT ตัวนี้ผมว่าไม่เร็วนะ คือถ้าศึกษา Wyckoff เนี่ยนะ ตรงนี้ครับ นี่เป็นการสะสมครับนะสะสมแล้วก็ นี่เป็น SOS ครับผมว่าถ้าข้ามนี้ได้นะผม เนี่ย ประมาณสัก38เหรียญนะครับข้ามได้ผมว่า จะเป็นการขึ้น stage หนึ่งนะขึ้น เริ่มต้น ขาขึ้นรอบใหม่นะครับตัวนี้น่าสนใจนะฮะตัวนี้น่าสนใจ ก็ ผมทำไว้ watch list นะครับก็จัดไปนะ ฮะ CFLT ทำไปแล้วเนาะ DT ครับ Dynatrade DT ครับก็ไล่ๆดูไปเรื่อยครับใน DT ก็คล้ายกันกับตัวเมื่อกี้นะ เห็นไหมครับว่ามันเพิ่งข้ามจากการสะสมแบบ Wyckoff accumulation นะครับแล้วก็ขึ้นมาได้แล้วก็ เพิ่งข้ามว่าโซนนี้ก็ยังเป็นจุดซื้อที่น่าสนใจอยู่นะครับตัวนี้ยังเป็นอะไรที่ ยังเป็นต้นเทรนอยู่นะครับเนี่ยต้นเทรนอยู่นะ ผมก็เก็บไว้ watch list นะครับนะครับ อะไรอีกFTNT ครับ FTNT TNT นี่ ถ้าดูเป็นภาพใหญ่นะครับ ก็ เพิ่งข้าม all time high ได้นะครับ ไม่นานเนาะ ใช่ไหม น่าจะ all time high แล้วล่ะ ข้ามได้เนาะ เดี๋ยวผมใส่เส้นค่าเฉลี่ยนิดนึงครับ ผมใช้ moving average exponential นะครับ EMA นะ เป็นหลักเพราะว่า มันเป็น ผม swing trade ไง ผมก็ต้องใช้เส้นค่าเฉลี่ยที่เหมาะสมกับสไตล์ผมใช้นะครับ ก็ ตัวนี้ชัดเจนนะว่ามันวิ่งขึ้นและย่อที่เส้น 21 วันครับเนี่ยครับเนี่ย เด้งเด้งเด้งเนี่ย ดังนั้นนะ จุดซื้อที่ดีควรจะเป็น buy on dip นะครับ ว่าทรงมันเขย่าแบบฟันปลานะขึ้นนะครับแบบนี้นะ buy on dip จะดีกว่านะครับ ถ้าเราฐานราคานี่ผมว่า ถ้าซื้อ break out เนี่ย อาจจะโดนเขย่าได้นะครับตรงนี้นะ ซื้อแท่งนี้ปึ้งปึ้งลงมาเนี่ย ถ้า stop loss คุณแคบนะ เรียบร้อยครับนั้นเนี่ยผมว่า dip ดีกว่านะ จำไว้เสมอว่าการ buy on dip เนี่ย ต้องซื้อ เมื่อตอนที่สภาพตลาดรวม เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็คือ ดัชนีเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ หุ้นต้องเป็นขาขึ้นนะครับนะฮะถึงจะดีนะ อย่าซื้อแบบ สวนดัชนีโดยรวมนะครับเพราะว่าอันตรายมากนะฮะ ABNB ABNB นะฮะ ANBE Airbnb นี่ครับ Airbnb นี่ก็ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมว่ามัน แต่มันเป็น IPO เนาะ คือมันขึ้นแบบ อะไรเนี่ย ผมเดาไม่ถูก <laughs> เดาไม่ถูก ดูเส้นค่าเฉลี่ยหน่อยเป็นไง EXP 21 วัน ก็ มันก็มีความแปลกๆนิดนึงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตรงที่มันเปิดแกลบรุนแรงเกินไปเนี่ยนะว่าแท่ง นิสัยมันแบบประหลาดนะครับ เป็นผมจะข้ามไปนะเพราะว่ามันผันผวนเกินกว่าที่ ผมจะรับได้นะ ผมว่าในการเลือกหุ้นเนี่ยต้องดูว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับเรานะ คือ หุ้นมันมีเป็นร้อยเป็นพันตัวครับเราเลือกได้นะครับเลือกตัวสวยๆนะครับ <laughs> เลือกได้นะ ผมว่าควรจะทำอย่างนั้นมากกว่าที่จะแบบ สุ่มซื้อไปมั่วผมว่าก็ไม่น่าจะดีนะผมว่านะ ทรงสวย ตรงกับหน้าเทรดเราแล้วก็นั่นแหละครับเลือกเอาตัวนั้นดีกว่านะฮะ ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะจอห์นบอย คนนี้มีไอเดียหลายเรื่องที่น่าสนใจผมมาทำคลิปให้ชมอีกทีแล้วกันนะฮะจอห์นบอยเนี่ย คนนี้ก็จะเป็น Stock Chart Art เขาก็เอาจากหนังสือแหละผมว่านะ IBD นะ IBD Sector Leader นะครับ ก็จะเป็น ANET นะ ANET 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 เนี่ย อะไรเนี่ย Sector Leader เหรอ ยังไงวะ ถ้าจะดูให้เป็น ฐานราคาจะได้แต่ว่าผมว่ามัน แนวโน้มมันยังไม่ชัดเลยครับ มันแนวโน้มมันยังดูไม่แข็งแรงนะ ถ้าเลือกได้ผมไม่เอาอันนี้ครับ ผมต้องการหุ้นที่มันมีแนวโน้มชัดเจนก่อนแล้วค่อยเข้าอันนี้ผมว่าผมข้ามไปนะ วัน ASML ทำไปยัง ASML ผมจำไม่ค่อยได้นะ ASML อ๋อ ยังครับ ก็ถือว่า ผมเดานะว่าจะต้องเป็น เส้น 50 วันนะแบบเนี้ย เส้น 50 วัน นี่ครับ ราคาลงมาอัน undercut นะครับ undercut คือกดหลุดและเด้งกลับคืนไปนะครับ undercut เนี้ยแบบเนี้ยแสดงว่ามัน ค่อนข้างเคารพเส้น 50 วันนะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดซื้อที่ดีนะครับ คือถ้าจะว่าไปมันก็ทะลุฐานราคาแบบ flag เหมือนนะ ข้ามนี้ได้นะครับ AXON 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 อันนี้ผมว่าไม่สวยแล้วครับ แบบนี้ไม่สวยแล้วโมเมนตัมไม่ได้แล้วครับโมเมนตัมเสียก็ข้ามไปนะ อ๋อ DT ทำไปแล้ว ELF ELF นี่ครับ ถ้าอยากให้ซื้อ ถ้าอยากให้เลือกได้นะ ผมเลือกแบบเนี้ย แล้วที่ทรงแบบ มันเป็นขาขึ้นแบบนี้สวยๆ ก็เนี่ย รอซื้อตรงที่จังหวะมันเนี่ย ลงมาที่เส้น21วันอะไรเงี้ย หรือ50วันเงี้ยฮะ ผมว่าแบบเนี้ยมันทำให้เรามีแต้มต่อมากกว่านะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย คือแต้มต่อในการเทรดมันคือเทรนด์ฮะ เทรนด์ที่มันแข็งแรงเนี่ยคือแต้มต่อแหละ เพราะว่าเทรนด์ก็เหมือนกระแสลมฮะ มันจะพาเราไปยังทิศทางที่เราต้องการครับ เทรนด์ขาขึ้นใช่ไหม ถ้าเทรนด์แข็งแรงกระแสลมแรงครับ แล้วพาเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ คือเราได้กำไรเนี่ย เลือกวันนี้ฮะ ง่ายกว่าที่จะเลือกหุ้นที่มันแบบยังสเปะสปายเลยนะ คือ ก่อนในหน้านี้ผมก็ชอบหุ้นที่มันสร้างฐานจากข้างล่างอะผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมคิดว่าผมอยากได้ต้นเทรนด์ไง แต่ปัญหาคือมันก็ 50-50 อ่ะ คือถ้าสภาพตลาดมัน ถ้าตลาดมันแย่มันก็ false breakout ไป แต่ว่า ถ้าเราเลือกหุ้นที่มันมีเทรนด์อยู่แล้วเนี่ย แล้วเรา จับจังหวะซื้อแบบ buy on dip สวยๆนะผมว่า ง่ายกว่านะครับ อ๋อนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับคลิปนี้ EP นี้นะครับ หุ้นอเมริกาแล้วก็CANSLIM เนาะ ผมพ่วงเป็น buy on dip ด้วยแล้วกันเนาะ buy on dip EMA 20 แล้วกันหยุดวันอันนี้ฮะ นี่ก็เป็น คลิปแรกแล้วกันนะ เดี๋ยวทำให้ท่านชมต่อไปแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการ แชร์ข้อมูลแล้วกัน แล้วก็ทำการบ้านไปในตัวเลยนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ